การคอร์รัปชันในความเห็นส่วนตัวก็คิดว่าเป็นการไม่ซื่อสัตย์ทุจริตคดโกง
กินเล็กกินน้อยอะค่ะ
ยักยอกเข้าตัวเอง
ทำไมต้องโกงอะคะ
เพราะว่าคนเราโลภไงคะ
เห็นแก่ตัวครับ
การทุจริตมันได้มากกว่าค่ะ
ส่งผลกระทบแน่นอนค่ะสังคมไทย ประเทศไทยก็ไม่เจริญ
ในมุมมองของประเทศชาตินะคะ เขาคงมองเราว่าประเทศไทยเราไม่น่าเชื่อถือ
ต้องมีวิธีการบอกเขาอะค่ะ พูดถึงผลเสียมากกว่าผลดีให้เขาเข้าใจ เพราะว่าหนูเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนอะมันต้องมีศีลธรรมอยู่ในใจ
ไม่โกงไม่กินก็อยู่ได้ มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นกินเท่านั้น หยุดเถอะค่ะ เห็นแก่ความเป็นมนุษย์ของเรานะคะ แล้วก็หันมาซื่อสัตย์สุจริตค่ะ ให้ประเทศไทยของเราดีขึ้นและพัฒนาขึ้นนะคะ
คนไทยทุกคนครับก็ควรจะลุกขึ้นมาปกป้องประเทศตัวเอง ให้เหมือนกับหมาเฝ้าบ้านนะครับ